มิลันก็เล่นกับน้องบ้างสิ มิลันคุยกับน้องหน่อย หาแปะน้องดิ เว้ยน้องมีที่แปะแผลด้วย น้องมีแปะแผลด้วยเอามิลันแปะหน้าตัวเองด้วย เล่นกับน้องหน่อยสิลูก เล่นกับน้องนะเดี๋ยวโดนน้อง
แปะ
คุยกับน้องหน่อยสิ
ตัวพ่อเอว
ไม่แปะพ่อไม่แปะลูก
พ่อแปะ <laughs>
หลุดแล้วหลุดแล้ว
อีมาลูก
ฮะ
ดู
พ่อมีแผลพ่อมีแผลด้วยไหมน่ะ
ดู
โห
อีมาลูก
ต้องหาอ้วนดิอ้วนร้องไห้แล้วเร็วเร็วเร็วไปดูอ้วนกัน
ต่อต่อต่อ
bye bye ก่อนเร็วปิดกล้องแล้ว
บาย
bye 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 ก่อนทำไม
บาย
bye bye
บายบาย บาย